ลุยเลยลุยไปตามใจเลยหากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เต็มแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go let's go let's go ลุยรู้รอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยนะครับกับเราสองคนนะครับในลุยไม่รู้โรยสูงวัยรู้ภัยโควิด -19 นะครับกับผมประสานอิงคนันนะครับ
แอมอิสราศรีอรุณค่ะ
ครับเราก็จะมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้สูงวัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงโควิด -19 แบบนี้นะครับช่วงนี้นะครับไปที่ไหนคนก็พูดถึงเรื่องของสุขภาพนะครับและอีกประเด็นหนึ่งที่มักจะพูดถึงก็คือเรื่องของอาหารการกิน
ค่ะ ใช่ค่ะ อาหารการกินในชั่วโมงนี้นะคะ
ครับ
เราต้องยอมรับว่าเราทุกคนเป็นห่วงกันมากค่ะ เพราะว่ามันขาดไม่ได้นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
แต่สำหรับสังคมเมืองอย่างเราเราการสั่งอาหารแบบ Delivery หรือว่าการสั่งซื้อแบบร้านสะดวกซื้อนะคะ
ครับ
มันก็ง่ายมากๆใช่ไหมล่ะคะพี่ประสาน
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราสั่งกินทุกวันนะคะ อย่างนี้เนี่ยอาหารของในร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเป็น
มันมีผลดีต่อสุขภาพก็ได้บางคนก็เริ่มจะห่วงสุขภาพของตนเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าเริ่มมีกระแสพูดถึงเรื่องของการปลูกอยู่ปลูกกินสร้างแหล่งอาหารของตนเองนะครับเพราะว่าหลายๆคนเริ่มมองว่าถ้าหากว่าเกิดวิกฤตครั้งหน้าเกิดยืดเยื้อไม่สามารถที่จะหาแหล่งอาหารได้ไม่สามารถที่จะซื้ออาหารได้เพราะว่าอาหารหมดเราจะทำอย่างไรนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ชั่วโมงนี้เราเลยมีการเสริมในเรื่องของการปลูกผักอยู่บ้าน
ครับ
จะปลูกยังไงแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงสูงวัยรู้ภัยโควิด -19 ในวันนี้นะครับเราจึงจะไปดูเรื่องราวของคนที่สามารถที่จะปลูกอยู่ปลูกกินแล้วก็สร้างแหล่งอาหารของตนเองได้นะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าท่านนี้เป็นคุณหมอด้วยนะครับนั่นก็คือคุณหมอรังสิมา พิณเมืองงามนะครับหน้าอ่อนเยาว์มากแม้ว่าปีนี้จะอายุ 60 ปีแล้วก็ตามนะครับ
ชื่อแพทย์หญิงรังสิมา พิณเมืองงาม ตอนนี้อายุ 60 ปีค่ะ ยังเป็นวิสัญญีแพทย์อยู่แต่ว่าทำงานน้อยลง โดยสาขาอาชีพเนี่ยวิสัญญีแพทย์จะมีความเสี่ยงสูง เราทำงานกับเข็ม เราทำงานกับสายดูดน้ำลายเสมหะ งั้นเราก็ต้องรักษาความสะอาด ตอนนี้อายุ 60 ก็เป็นจังหวะที่โควิดมาตอนเรา 60 <laughs> โดนโควิด ก็เราทำงานน้อยลง แต่เราก็รู้สึกว่าถึงเราจะเฟดออกมาจากภาคราชการนะ แต่ว่าเราเห็น ในส่วนของราชการนี่งานเยอะ เราก็เห็นหมอรุ่นน้องๆที่ยังทำงานอยู่เนี่ย งานหนักมากมีความเสี่ยงสูงน่าเห็นใจค่ะแต่เขาทำงานกันได้ดีนะคะเราก็เป็นกำลังใจในรูปแบบที่เราคิดว่าเราจะทำได้
โอ้โหเห็นคุณหมอแล้วนะครับแอมอิจฉาเลยนะครับต้องบอกว่าคุณหมอนี่ไม่น่าเชื่อว่าปีนี้อายุ
ใช่ค่ะ
60 แล้วนะครับแต่ว่ายังทำงานอยู่นะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าคุณหมอบอกว่าคุณหมอเนี่ยเป็นคนที่วางแผนการเกษียณอายุไว้ตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วนะว่าหลังจากเกษียณอายุแล้วเนี่ยจะทำอะไรเพราะว่ากลัวว่าชีวิตจะไม่มีเป้าหมายนะครับ
และสิ่งที่คุณหมอวางแผนเอาไว้นะคะว่าจะทำหลังเกษียณอายุนั่นก็คือการปลูกผักสวนครัวที่บ้านค่ะ
ก็นอกจากวิสัญญีแพทย์ที่กำลังจะทำงานน้อยลงก็เป็นช่วงจังหวะที่เหมาะสมก็คือเราก็หางานอดิเรกทำเราก็คิดว่าอะไรที่เหมาะสมเราก็เลยมาหัดปลูกผักก็เลยอยากจะมีแหล่งอาหารในบ้านไม่ใช่ว่าทานนิดนึงก็ต้องออกนิดนึงก็ต้องออกอยากทานเมื่อไหร่ก็มีผัก เป็นวัตถุดิบส่วนเนื้อสัตว์ยังไงเราก็แช่ตู้เย็นได้อยู่แล้วเวลานานไม่เป็นไรแต่ผักเนี่ยหลายๆอย่างต้องสดถึงจะอร่อย ตอนจะเริ่มทำเนี่ยเราเริ่มจากศูนย์คือไม่เป็นเราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยเดือนแรกๆอ่ะไม่ประสบความสำเร็จพอตอนหลังเรารู้ว่าเราเข้าไปหาข้อมูลได้จากอินเทอร์เน็ต Facebook อยากรู้อะไรก็ search Google อ๋อมันง่ายเราอาจจะไม่ต้องปลูกเก่งหรอกค่ะแต่เราปลูกแล้วเราได้ทานผักเป็นผัก ได้ทานจริงๆแล้วมันก็อร่อยนะ ยังคุยกันกับคุณหมอว่า ตอนเด็กๆเนี่ยเราทานผักคะน้าเราก็เขี่ยออก คือมันเหมือนทำไมผักมันขมอ่ะ ผู้ใหญ่ทานได้แต่เราทานไม่ได้จนตอนนี้เราถึงรู้ว่าพอเรามาปลูกเองอะค่ะ คะน้ามันอร่อย มันไม่มีเหม็นเขียวไม่มีเหม็นยาแล้วมันไม่ขมก็เลยรู้สึกว่าเราทานผักได้ง่ายขึ้นเราไปแนะนำให้กับคนที่เขาอยากเรียนรู้จากเราเขาก็จะได้เอาไปให้หัดลูกให้ทานผัก เราก็แนะนำเขาแล้วเขาปลูกได้ลูกเขาจากไม่ทานผักก็ทานนะคะตอนนี้เราก็ดีใจแทนก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมีคนได้ประโยชน์อีกต่อหนึ่งเราก็ดีใจ ก็แบบพอเราเริ่มทำได้แล้วเราก็ไปคุยที่โรงพยาบาลโมนิดโมหน่อยนะคะก็เริ่มมีเจ้าหน้าที่พยาบาลสนใจเมื่อวันก่อนนี้เองน้องห้องผ่าตัดคนนึงบอกอาจารย์คะเมื่อก่อนพวกเราไม่ค่อยมีใครปลูกผักตอนนี้โควิดมาอยู่บ้านกันเยอะขึ้นแล้วก็ปลูกกันใหญ่เลยค่ะแล้วก็ที่เราให้ต้นอ่อนไปอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเขาได้ลองเลี้ยงต้นไม้แล้วเขาชอบเขาก็มาเรียนรู้จากเราอีกทอดหนึ่งคือกลายเป็นว่าช่วงนี้จุดประกายให้คนอยากมีสวนผักในบ้านกลุ่มหนึ่งออกจากบ้านไม่ได้ คือจะไปซื้อก็ไม่ได้ คนขายก็ขายไม่สะดวก ถ้าสามารถมี ผักในบ้านเองเนี่ย อย่างน้อยก็อยู่ในบ้านแล้วอุ่นใจไม่อดค่ะ แล้วก็ได้ของปลอดภัยด้วย มันเหมือนเรามีแหล่งอาหารในบ้าน ไม่ว่าจะมีวิกฤตหรือไม่มีวิกฤต มันช่วยชีวิตเราได้ตลอด พอมาเกิดวิกฤตโควิดเนี่ย มันกลายเป็นว่า มันมีความสำคัญขึ้นไปอีก
และหลังจากที่เป็นมือสมัครเล่นฝึกปลูกผักอยู่หลายปีนะครับแอมตอนนี้คุณหมอต้องบอกว่าเป็นนักปลูกผักมืออาชีพแล้วนะครับที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือสวนของคุณหมอนะครับแอมเป็นไงโอ้โหสวยเนาะ
ค่ะ โอ้ สวยมากๆเลยค่ะ
ครับดูไม่ธรรมดาเลยนะครับต้องบอกว่าหรูหราสไตล์ยุโรปนะครับและที่สำคัญก็คือว่าคุณหมอเป็นคนที่ปลูกผักแบบจริงจังมากนะครับแอมบอกว่าผักที่ปลูกไว้มีมากกว่า 20 อย่างเลยนะครับมีทั้งผักกินใบอย่างพวกผักสลัดผักกวางตุ้งกะหล่ำนะครับและก็ยังมีแตงกวามะเขือเทศมะเขือม่วงแล้วก็ยังมีถั่วพุ่มนะครับรวมถึงสารพัดผักอีกมากมายนะครับแอม
ค่ะเรียกได้ว่าจะกินอะไรเนี่ยก็สามารถเดินเก็บได้รอบบ้านเลยนะคะเนี่ย
ครับ
อยากจะบอกว่าเราปลูกตามสภาพบ้านเราก็ได้ค่ะ สมมุติว่าเรามีที่เยอะเราอยากจะออกแบบยังไงก็ได้ แต่ถ้าเรามีน้อยอ่ะเราปลูกในภาชนะได้ หรือบางคนก็วางที่เรียกสวนแนวตั้งอะค่ะ แขวนไว้กับรั้วบ้านประตูบ้าน ทำตะขอเกี่ยว ทำเชือกผูก อะไรก็ได้มาใส่ดินแล้วก็ปลูกเป็นต้นๆก็ได้ ไม่ต้องไปทำแปลง ลงทุนน้อยมากเลย แล้วอยากจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ใครทำก็รัก คือเริ่มจากไม่เป็นพิสูจน์แล้วด้วยตัวเอง เมื่อก่อนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนปลูกผักนี่เขาต้องปลูกทำไมคนเลี้ยงกล้วยไม้ก็ต้องเลี้ยง คนตีกอล์ฟก็ต้องตีกอล์ฟ มันติดน่ะ คนวิ่งก็ต้องวิ่งทุกวัน อ๋อ เราพอปลูกผักแล้วรู้เลย มันมีความสุข ร่างกาย เหมือนกับต่อให้เราเหนื่อยมาจากที่ไหน เรารู้สึกไม่สบาย เนื้อสบายตัว พอเราได้มาทำ มันหายเลยอะค่ะ อาการหรือที่เราปวดเมื่อย จากปวดเมื่อยเข้าสวนก็หาย จากเหนื่อยๆก็หาย มันสดชื่น เราอาจจะเหนื่อยกายแต่เรามีความสุข มันร้อนมีเหงื่อ แต่ว่าใจมันมีความสุข เพลิดเพลิน ลองทำแล้วจะชอบ บางคนบอกว่ามันจะยากไหม ไม่เคยทำ ก็บอกได้ว่าตอนขับรถไม่เป็นก็ยากใช่ไหมคะ ตอนว่ายน้ำไม่เป็น ตอนเด็กขี่จักรยาน ทุกอย่างมันเรียนรู้ได้หมด งั้นอย่าไปกลัวว่าหนูจะทำได้หรือเปล่า แล้วก็ได้แต่ฝันกับอ่านเนาะ อยากให้ลองทำ ทำไปหาความรู้ไป ทำไปหาความรู้ไป จากอินเทอร์เน็ตก็ได้ แล้วมัน จะมีความสุขและภาคภูมิใจ ยิ่งยุคนี้ก็คือเรากำลังตื่นตัวเรื่องอาหารปลอดภัย เรามีแหล่งอาหารปลอดภัยในบ้าน มันไม่ต้องขับรถออกไปหาซื้อเราอยากได้เมื่อไหร่มันก็สดเมื่อนั้นต่อให้เราไปซื้อผัก ปลอดสารจากข้างนอกบ้านแต่มันก็ไม่ได้สดตลอดเวลาพอมาเข้าตู้เย็นเนี่ยต่อให้เราถนอมอาหารวิธีไหนมันก็อาจจะมีการสูญเสียวิตามินไปบ้างจากเวลาที่ผ่านไป งั้นถ้าใครยังไม่เคยลองทำสวนครัวอยากให้ลองดู แล้วจะรู้สึกว่าความสุขมันไม่ต้องไปหานอกบ้านอยู่ในบ้านในรั้วเราหน้าบ้านหลังบ้านไปตรงไหนก็เจอความสุขค่ะ อยากจะพูดถึงประโยชน์นะคะสำหรับการปลูกผักในผู้สูงอายุ คือการปลูกผักเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่เราค่อยๆทำ คือถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนแอโรบิกคือมันไม่กระชาก หักโหมเหมือนเราไปเล่นกีฬานะคะเราอาจจะมีก้มบ้างย่อบ้างยกของหนักนิดหน่อยโหนปีนแต่ มันจะนุ่มนวลกว่าเราไป เล่นหนักๆเล่นอะไรถ้าทำได้นะคะเพราะเราเป็นผู้หญิงเราก็รู้สึกว่ารุนแรงนักเนี่ยถ้าคนสูงอายุ มักจะเกิดเรื่องข้อหกล้มแล้วข้อสะโพกหักออกกำลังด้วยการปลูกผักทำสวนครัวเบาๆในบ้านก็ดีแล้วก็ไม่สร้างความเครียดให้ร่างกายร่างกายก็จะไม่หลั่งฮอร์โมนที่ ผลิตออกมาเวลาเกิดความเครียดนะคะเขาเรียก stress hormone มันจะทำให้เหมือนเกิด เส้นเลือดตีบตัวเกิดความดันสูงเกิดน้ำตาลขึ้นอะไรพวกนี้ คือมันดีกับสภาพร่างกายและจิตใจ คือด้วยภาวะที่ตอนนี้บุคลากรสาธารณสุขทำงานหนักนะคะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ขอให้เขาภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำงานถึงจะเหนื่อยเขาก็คง เห็นผลที่เกิดขึ้นน่ะแล้วเขาก็คงหายเหนื่อยแล้วก็อยากจะให้กำลังใจกับอีกกลุ่มหนึ่งอยากให้คนที่รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตมันน่าเบื่อไม่สนุกไม่ได้สังสรรค์ลองหาความสุขที่เกิดขึ้นกับตัวเองและรอบตัวไม่ต้องไปไหนไกลในเมื่อเราต้องอยู่บ้านเราลองหาความสุขในบ้านลองค้นหาตัวเองในแบบใหม่ๆเราอาจจะเจอทาง เลือกของชีวิตที่มีความสุขมากกว่าเดิม
โอ้โหเห็นคุณหมอแล้วต้องบอกว่าชื่นชมจริงๆนะครับแอมเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะบอกว่าอยากจะปลูกผักแต่ว่าไม่ได้ลงมือสักทีหนึ่งนะครับแต่อย่างคุณหมอนี่ค่อยๆเรียนรู้นะ
ค่ะ ทีละนิดทีละนิด
ทีละนิดนะครับจากคนไม่กินผักนะครับคุณผู้ชมค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆศึกษาแล้วก็ลงมือทำโอ้โหจนตอนนี้ต้องบอกว่าสามารถพึ่งพาตัวเองในเรื่องของอาหารนี้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ
อย่างนี้นี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างให้กับผู้สูงอายุนะคะอยู่บ้านแบบนี้เนี่ยก็สามารถปลูกผักไปนะคะฝึกสมาธิฝึกจิตใจให้สงบได้อีกด้วยค่ะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็เป็นการออกกำลังกายภายในตัวด้วยนะครับเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะครับ
เข้าสู่ช่วงที่2รายการนะคะช่วงไขข้อข้องใจสูงวัยรู้ภัยโควิด -19 ค่ะ
ครับ
ในช่วงนี้นะคะเราก็ให้คุณผู้ชมกับทางบ้านนะคะส่งคำถามมันเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุคนดูแลผู้สูงอายุนะคะก็สามารถถามกันมาได้นะคะในเรื่องของสุขภาพร่างกายในเรื่องของการดูแลนั่นเองค่ะ
ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับคุณหมอสุทัศน์ รุ่งเรืองหิรัญญานะครับคุณหมอเป็นหัวหน้าภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับยังอยู่กับเราอีกหนึ่งวันนะครับเพื่อที่จะไขข้อข้องใจคำถามต่างๆนะครับสำหรับคำถามแรกนะครับจะเป็นคำถามจากคุณวรรณภักษรนะครับเกียรติธนาถนะครับอายุ 24 ปีจากจังหวัดระยองครับ
ช่วงโควิดนี้ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยค่ะ แต่จะออกไปตามร้านสะดวกซื้อบ้าง อยากจะถามว่ามีโอกาสติดโควิดจากการไปร้านสะดวกซื้อต่างๆนี้ไหมคะ
ครับต้องเรียนว่า <coughs> ขึ้นอยู่กับว่าการดูแลของร้านค้าร้านนั้นๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าร้านค้ายังปฏิบัติตัวเหมือนเดิมเหมือนตอนยังไม่มีโควิดระบาดแค่เอาสินค้าเอาข้าวของมาจัดเรียงบนเชลฟ์แล้วก็ไม่ได้มีมาตรการอื่นใดนอกเหนือจากนี้เลยก็ ลูกค้าที่จะเข้าไปใช้บริการในร้านค้านั้นก็ย่อมมีความเสี่ยงมากกว่า ทีนี้ถามว่า มาตรการเหล่านี้ที่พูดถึงคืออะไรก็คือว่าสินค้าที่วางบนเชลฟ์เนี่ยเมื่อมีการสัมผัสมือมีอะไรต่ออะไรเนี่ยนะหรือแม้กระทั่งตัวเชลฟ์เองเมื่อมีคนไปจับเนี่ยอาจจะต้องมีการเช็ดล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ย เป็นระยะระยะนะครับคือไม่ใช่เช็ดวันละครั้งก็จบคงไม่ได้อาจจะต้องมีการเข้าไปเช็ดล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาที่เหมาะสมเนี่ยทุกๆครึ่งถึง1ชั่วโมงก็เข้าไปเช็ดทีอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีแอลกอฮอล์เจลไว้ให้บริการให้แก่ลูกค้าที่เข้าออกร้านนะครับยิ่งดีไปกว่านั้นถ้าทางร้านเนี่ยสามารถสกรีนคนแล้วคนที่มีไข้เนี่ยไม่ให้เข้าร้านอย่างนี้เป็นต้นก็ยิ่งทำให้ลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการในร้านเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้น เหล่านี้ เราจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยนะครับนอกจากจะขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยแล้วที่เราจะต้องมีการปิดแมสฟอกมือล้างมือบ่อยๆแล้วก็ เว้นระยะห่างจากคนข้างหน้าคนใกล้เคียงพอสมควรแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมาตรการที่ทางร้านเนี่ยได้ออกแบบและดำเนินการให้กับลูกค้าด้วยนะครับ
แบบนี้แหละค่ะทุกคนเนี่ยตอนนี้อยู่บ้านเนี่ยก็มองว่าการซื้อของใกล้บ้านอย่างร้านสะดวกซื้อเนี่ยเราอาจจะไม่เสี่ยงติดโควิดหรอกแต่จริงๆแล้วนะคะไม่ว่าจะไปไหนยังไงเนี่ยการป้องกันตัวเองไว้คือดีที่สุดนั่นเองค่ะ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใกล้จะไกลก็ควรจะสวมหน้ากากเป็นประจำนะครับมาถึงคำถามที่2นะครับเป็นคำถามจากคุณสุรพลพันเจริญนะครับอายุ 66 ปีอยู่ที่จังหวัดอยุธยาคำถามนี้น่าสนใจมากนะครับแอมถามว่าใกล้จะถึงช่วงหน้าฝนแล้วเพราะฉะนั้นสถานการณ์โควิดนี่จะรุนแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
คุณหมอครับ โรคเชื้อโควิดเนี่ยถ้าตากแดดแล้วเขาว่าฆ่าได้แต่ถ้าเกิด เข้าหน้าฝนเนี่ยเชื้อโควิดจะระบาดหนักขึ้นไหมครับ
ฤดูฝนก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีความสุ่มเสี่ยงนะครับที่จะทำให้โควิด-19 เนี่ยกลับมาระบาดในประเทศไทยหนักขึ้นหรือเปล่าอันนี้เราตั้งเป็นข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่าเป็นจุดที่น่าจะต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ยปกติในช่วงปีที่ผ่านๆมาที่ไม่มีโควิดระบาดเราก็มีโรคประจำของเราเจ้าเก่า2โรคอยู่แล้วนะฮะอันที่1ก็คือไข้หวัดใหญ่ อันที่2ไข้เลือดออก2เจ้าประจำมาอยู่แล้ว แล้วสิ่งที่น่ากังวลก็คือว่า2เจ้าประจำนี้นะครับทั้งไข้หวัดใหญ่และไข้เลือดออก อาการในตอนเริ่มต้นคล้ายกันมาด้วยอาการไข้มาด้วยอาการคล้ายๆคนเป็นหวัด สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือพอเริ่มเข้าฤดูฝนเนี่ย มีโควิด -19 เข้ามาร่วมแจมด้วยอีกหนึ่งโรคเนี่ยแม้ว่าตอนนี้ตัวโรคของโควิด -19 ในประเทศไทยจะมีแนวโน้มดีขึ้นก็ตามแต่เราย่อหย่อนไม่ได้นะครับ เราจะต้องการ์ดไม่ตกเหมือนที่ท่านโฆษกสบคได้เรียนไว้แล้วนะครับก็คือว่า ต้องมีวินัยก็คือ 1 เว้นระยะห่าง อันที่ 2 ล้างมือบ่อยๆจะด้วยน้ำบวกกับสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์เจลก็ได้นะครับแต่ต้องเน้นย้ำว่า ใช้การล้างมือบ่อยๆแล้วก็อย่าลืมปิดแมสเวลาออกไปภายนอกนะครับ
มาถึงคำถามสุดท้ายนะคะ มาจากคุณสุรชัยชัยเวชนะคะ อายุ 52 ปีจากกรุงเทพมหานครค่ะ
วิธีที่ผมจะป้องกันตัว เวลาออกไปจากนอกบ้านอย่างนี้ จะต้องให้ทำยังไงบ้างถึงจะปลอดภัยจากอะไรโควิด
อาศัยหลัก 3 อย่างก็คือว่าให้ 1 ล้างมือบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะเวลาเราจับสตางค์จับเงินจับเหรียญจับธนบัตรนะครับอันนี้เราก็ฟอกมือด้วยแอลกอฮอล์เจลเป็นประจำทั้งก่อนจับหลังจับนะครับอันที่ 2 ใส่แมสใส่หน้ากากไว้ตลอดเวลานะครับแล้วก็อันที่ 3 เนื่องจาก ขับวินเนี่ยมันก็เลี่ยงลำบากนะครับที่ผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลังจะสัมผัสกับเราแต่เราก็พยายามสัมผัสกับผู้โดยสารให้น้อยสุดเท่าที่จะทำได้ผมคิดว่าเราทำประมาณนี้แหละครับก็น่าจะดีที่สุดแล้วเนื่องจากว่าตัวรถมอเตอร์ไซค์เองเนี่ยเป็นยานพาหนะที่เปิดกว้างก็หมายความว่า ไม่ได้เป็นเหมือนรถยนต์หรือรถบัสที่อากาศจะหมุนเวียนอยู่ภายในตัวรถแต่นี้มันเปิดโล่งเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะกระจายโดยทางการไอจามมันก็น้อยกว่าเมื่อเทียบกับรถพาหนะชนิดอื่นๆถ้าปฏิบัติตามหลัก 2-3 ข้อที่เรียนไปก็น่าจะลดความเสี่ยงลงได้ในระดับหนึ่ง
เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือช่วงไขข้อข้องใจสูงวัยรู้ภัยโควิด -19 นะครับคำถามแต่ละสัปดาห์นี้ก็จะสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับแอมตามแต่สถานการณ์เชื่อว่าเดี๋ยวพอถึงสัปดาห์ถัดๆไปคำถามที่คุณผู้ชมสงสัยก็น่าจะเปลี่ยนไปนะครับจากเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยก็อาจจะมาเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยก็สามารถที่จะเขียนคำถามแล้วก็ส่งเข้ามาได้นะครับในรายการลุยไม่รู้โรยครับ
ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ช่วงห้องเรียนสูงวัยยุคโควิด-19 นะคะ วันนี้เรามีครูป้อมค่ะสิริกุลซื่อต่อชาตินะคะ ครูป้อมจะมาสอนวิธีการทำแชมพูจากมะกรูดค่ะ จะเป็นอย่างไรไปชมกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวป้าป้อมจะมาสอนทำแชมพูมะกรูดเอาไว้ใช้เองที่บ้านนะคะ ในช่วงที่หลายๆคนใช้เวลาอยู่บ้านแล้วก็มีเวลาเยอะนะคะ เริ่มเลยจากนี่ค่ะมะกรูด ถ้าใครได้ปลูกไว้ที่บ้านก็เด็ดเอามาใช้ได้เลยนะคะ มั่นใจว่าไร้สารเคมีแน่นอน ก็เลือกลูกที่ สวยๆเต่งๆเต็มที่นะคะตามนี้มะกรูดนะคะบอระเพ็ดนะคะขิงแก่นะคะใบย่านางพวกนี้ปลูกไว้ที่บ้านนะคะอัญชันนี้ก็ปลูกติดบ้านไว้นะคะ เริ่มจากมะกรูดนะคะเราจะหั่นโดยที่ ไม่ใช้เนื้อนะคะเดี๋ยวป้าป้อมจะหั่นให้ดูนะคะ พยายามให้ติดตัว สีขาวให้น้อยที่สุดนะคะเอาแต่ผิวนะคะ ส่วนตัว เนื้อด้านในเราไม่ทิ้งนะคะ เราจะเก็บเอาไว้ต้มแล้วก็กรองออกมา สามารถเอาไปใช้ทำน้ำยาล้างจานได้ หรือไม่ถ้าใครไม่อยากทำก็หั่นแล้วก็ใส่ถังหมักเอาไว้ทำน้ำยาอเนกประสงค์ได้นะคะ หั่นมะกรูดเสร็จแล้วนะคะก็ใส่หม้อนะคะ แล้วก็เราก็มาหั่นขิงต่อ มีย่านางด้วยย่านางเนี่ยไม่ต้องหั่นละฉีกไปเลยนะคะค่ะ แล้วก็มีบอระเพ็ดนะคะ บอระเพ็ดนี่จะช่วยเรื่องแบคทีเรียนะคะที่หนังศีรษะได้ ส่วนย่านางก็เป็นพืชฤทธิ์เย็นนะคะช่วยในเรื่องของ ให้ความชุ่มชื้นเกี่ยวกับหนังศีรษะด้วยนะคะเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างลงหม้อนะคะแล้วก็ใส่น้ำ ใส่แค่พอท่วมพอนะคะแค่รู้สึกว่าปั่นได้นะคะ ไม่ใช่เคี่ยวให้นานคือแค่พอเดือดแล้วก็ปิดฝาหม้อแล้วก็ดับไฟ นะคะ ทิ้งเอาไว้จนเย็นนะคะพอเย็นได้ที่แล้วเราก็ค่อยเอามาปั่นนะคะ ปั่นนานแค่ไหนเนี่ยเราคงจะบอกเวลาไม่ได้เนาะใช้วิธีสังเกตเอาละกันแล้วก็ลองเอามือบี้ๆดูถ้ามันยังสากๆอยู่เราก็ปั่นต่อนะคะปั่นให้ละเอียด นะคะ กรองด้วยกระชอนนะคะหรือไม่ก็ผ้าขาวบางที่ตาไม่ต้องถี่นักจะได้มีเศษเนื้อละเอียดละเอียดหล่นออกมาด้วยนะคะ เริ่มมีกากแล้วนะคะ กากเนี่ยสามารถเอามาหมักผม ไว้ได้นะคะช่วยให้ผมนุ่มด้วยนะคะ เมื่อกี้ ป้าป้อมไม่ได้บอกนะว่ามะกรูดเนี่ยทำไมหั่นเอาแต่ผิวเราไม่เอาเนื้อเนาะเพราะว่าเนื้อเขา ความเปรี้ยวอะค่ะความเปรี้ยวมันจะเป็นกรดทำให้กัดหนังศีรษะได้นะคะเราจะใช้แค่ผิวแค่น้ำมันหอมระเหยของมะกรูดเท่านั้นนะคะ เป็นนั้นว่าเรียบร้อยแล้วนะคะแชมพูมะกรูดทำเองได้ที่บ้านในสถานการณ์ที่โควิด -19 ระบาดในช่วงนี้ถ้าใครอยู่บ้านใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ สามารถที่จะหยิบจับของในครัวมาใช้ได้เราไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะและมีของที่ดีแล้วก็ปลอดภัยไว้ใช้ ในครัวเรือนค่ะ
เอาละครับก็ไปทดลองทำกันได้นะครับแอมไปทดลองทำได้นะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวอาจจะลองทดลองทำดูนะคะสำหรับแชมพูมะกรูดนะคะครูป้อม
ครับ ใช่ครับผมจะได้นุ่มสลวย
สวยเก๋อย่างนี้นี่เองค่ะ
ครับแล้วก็กลับมาพบกับเราสองคนได้นะครับกับลุยไม่รู้โรยสูงวัยรู้ภัยโควิด -19 นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุยเลยลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้าประสบการณ์เต็มแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น Let's go, let's go, let's go. ลุยรู้รอย